mint g-twenty ค่ะ สวัสดีค่ะ nisah g-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ ticha g-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ pear g-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ gift g-twenty ค่ะ สวัสดีค่ะ suguz g-twenty ค่ะ
ไอ้ยะโอ้โหสุดยอดสวัสดีค่ะเต๋อมี่ จี หกสิบเก้า ค่ะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นานคือหก
มาเองคนเดียวอ่ะมาถามถึงอัลบั้มนี้ดีกว่าแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงธีมด้วยอย่างที่เราเห็นเลยลุคก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างคอนเซ็ปต์ของอัลบั้ม
ก็สำหรับไตรมาสนี้นะคะ
โอ้โห
ไม่จริงจังขนาดนั้น
ทำธุรกิจเหรอฮะ
ซิงเกิลที่สองของเราเพลงนี้ก็จะสนุกสนานมากขึ้นนะคะเพราะว่าซิงเกิลแรกไม่พูดก็ได้ยินเป็นเพลงช้าแบบเศร้าไปแล้วนะคะเพลงนี้ก็อยากจะบอกคุณผู้ชายนะคะพวกเราเป็นตัวแทนของผู้หญิงอยากจะบอกคุณผู้ชายว่าของฟรีมันไม่มีในโลก
ไม่มีเหรอฮะตกลง
ไม่มีหรอกค่ะคือถ้าคุณอยากจะได้หัวใจของเราคุณต้องเอาหัวใจคุณมาแลกคุณจะเอาเป็นสิ่งของเป็นรถเป็นแบบว่าอาหารมื้อหรูๆมามาล่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันต้องผ่านการดูแล take care เอาใจใส่มากกว่า
ให้เวลาอย่างงี้
เออชัดเจน
พูดถึงลุคดีกว่าว่าเป็นยังไงคะ
ลุคอะคะ
ไม่ใช่
เออดีดีดี
สไตล์สไตล์สไตล์การแต่งตัวหรือว่าคอนเซ็ปต์ในเพลงนี้ดู glow glow ดู tan tan ขึ้นอะไรยังไงคะ
เอาใจ pear ค่ะให้ pear
มีตัวอย่างค่ะ
ไม่ค่ะก็ถ้าอย่างที่เห็นใน เอ็ม วี ก็คือเราจะแบบทาผิวสีแทนกันก็คือเป็น suntan เปลี่ยนลุคเหมือนแบบไปในทางผู้หญิงตะวันตกหน่อยเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเหมือนให้คนได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆบ้างเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเขาคงเคยชินกับอะไรที่แบบขาวๆวิ้งวิ้ง
อะไรอย่างเงี้ย
เราเลยแบบลองเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงดูอะไร
เลยมาแทนกันหมดเลย
ใช่
แทนกันหมดเลย
แทน
ในสตูนี่ไม่มีใครขาวเลย
ค่ะวันนี้
แล้วพอพูดถึงความยากง่ายล่ะค่ะว่าความยากง่ายของเพลงนี้กับเพลงที่ผ่านมาเนี่ยมันสไตล์มันแตกต่างกันหรือเปล่าในการปรับลุค
จริงๆมันก็แตกต่างกันเพราะเพลงนี้เป็นเพลงเร็วแบบสนุกสนานเนาะจริงๆเรื่องท่าเต้นหรือว่าการร้องเนี่ยไม่ได้ยากมากเพราะว่าเน้นความสนุกเน้น feeling ที่สนุกสนานนะคะอย่างเพลงที่แล้วมันจะเน้นอารมณ์มากกว่ามันจะเน้นอารมณ์แบบดุเดือดเผ็ดมันแบบจิกกัดอันนี้เป็นจิกกัดแบบด้านสว่างสว่าง
อ๋อ
สนุก
แบบด้านสว่าง
เพลงที่แล้วนี่ก็ไม่พูดก็ได้ยิน
ใช่
อืมอ่ะแล้วท่าเต้นล่ะเมื่อสักครู่เห็นใน เอ็ม วี จริงๆก็มีท่าเต้นเพราะจริงๆคาดว่าท่าเต้นนี่น่าจะมีการออกแบบมาให้เข้ากับชุดที่เราใส่
ใช่
ตอนสะบัดมันจะได้ดูพลิ้วๆหน่อยเป็นอย่างไรบ้าง
ทำไมเข้าใจเรื่องแฟชั่นดีจังเลย
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ดูจากการตวักมือ
เขารู้หมดนะคะเอออ่ะพูดถึงเรื่องของท่าเต้นเป็นยังไงบ้างครับกับตัว เอ็ม วี ด้วย
ถูกต้องนะคะก็อย่างท่าเต้นอย่างที่พี่พูดเลยก็คือเรา
มีสะบัดให้ดูด้วย
ใช่ท่าจะดูแบบสะบัดสะบัดหน่อยเพราะว่าชุดทั้งสองชุดจะมีเป็นผู้ๆแบบกับโซ่ชุดสิงก็จะเป็นโซ่เวลาสะบัดมันจะดูแบบพริ้วมาก
ใช่
ใช่
มีตอนถ่ายแล้วมาฟาดหน้ากันบ้างไหมไม่มี
มีฟาดกันเองบ้างเลยแล้วก็ถ้าจะดูแบบกระโดดหน่อยจะดูแบบสนุกสนาน
ใช่หรือเรียกอีกอย่างว่า rabbit dance
Rabbit
เพราะว่ามันจะแบบกระโดดตั้งแต่ท่าเริ่ม
คล้ายๆกระต่าย
ใช่
เราคิดกันเอง
ชื่อท่าน่ารักเนาะ
น่ารักไหม
ซ้อมเต้นนี้แบบนานไหมยากแบบ
ระยะเวลา
ระยะเวลาในการซ้อม
ก็ไม่ยากมากนะคะ เพราะว่าเราก็สนุกสนานกันอยู่แล้ว
อืม
เพลงนี้ก็ไม่ได้เน้น feeling แบบเหมือนเพลงที่แล้วแบบว่าต้องอย่างนี้
เป็นความสนุกสนาน
แต่ว่าท่าเต้นไม่ยากนะ เพราะว่าเป็นท่าเต้นที่คนสามารถเต้นกันได้
ใช่
ส่วนมากจะแบบ present ชุดมากกว่าค่ะท่าเต้นแบบสะบัดสะบัด
แต่ซ้อมนี่ก็ซ้อมกันหนักเหมือนเดิมใช่ไหม
ซ้อมหนัก
ทุกวันเลย
ทุกวันก่อน เอ็ม วี อ่ะแป้งก็เห็นใช่ไหม
แป้ง
จริงๆเราเป็นหนึ่งอีกหนึ่งใน g-twenty
อ๋อ
รู้สึกว่าตัวเองโอ๊ยงานเยอะจังก็เลยถอนตัว
อ๋อ
มาเลือกได้
ไม่งั้นก็จะเป็น g-twenty plus แป้งใช่ไหมฮะ
อาจจะเป็นหนึ่งใน g-twenty เลยก็ได้นะ
แต่ว่าได้ข่าวมาทราบมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีโค้ชที่สอนท่าเต้นให้เป็นคนเกาหลีด้วยใช่ไหมครับถามถึงเรื่องดราม่าเลยกับการลงโทษของโค้ชเกาหลีเป็นยังไง
คนละคนละคนละ
คนละกราฟของเรา
ไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่
แต่แต่แต่มีโค้ชที่เป็น choreograph เป็นคนเกาหลีจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีการทำโทษแต่อย่างใด
ไม่ได้ทำโทษแต่ว่าความโหดก็คงระดับเดียวกัน ความซีเรียสเพราะว่าเวลาคุณครูเกาหลีมาสอนเขาจะค่อนข้างซีเรียสจริงจังเพราะเขาอยากให้เราแบบเป๊ะที่สุดอะค่ะ
ครับ
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยไหมรายละเอียดเคยมีปัญหา มีอุปสรรคในการซ้อมหรือว่ามีถึงขนาดแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะแต่ละคน
เออมีมีไหมครั้งนี้ร้องไห้
ครั้งนี้มีนะคะ
ฉีกคู่อะไรเงี้ยฉีก
ก็เหมือนผ่านตอนเกาหลีมาแล้วค่ะเพราะเกาหลีร้องทุกวันเลยค่ะ
หนักมากแล้วพอมาเจอที่นี่ก็เลยแบบดู soft
เหมือนเหมือนจะมีตอนที่ใส่รองเท้าใช่ไหมตอนแรกๆจะมีจะมีรองเท้า concept ใช่ไหมคะแล้วพอดีว่าแพรเนี่ยโอ๊ยเจ็บมากเลยเท้าจำได้ไหมตอนนั้นแล้วคุณครูเขาก็บอกว่าปาร์คซึงมินเนี่ยนะเขาก็บอกว่าแพรเจ็บคนเดียวใช่ไหมเพื่อนคนอื่นเจ็บไหมเพื่อนคนอื่นก็เจ็บเหมือนกันก็ต้องใส่เหมือนกันจะถอดไม่ได้
ก็คือทุกคนก็ต้องใส่รองเท้าเหมือนกันเจ็บเหมือนเดิมค่ะ
เจ็บเหมือนเดิม
ว่าเจ็บก็เจ็บก็ใส่ค่ะ
รองเท้าแต่ละท่านก็
สูงมาก
น้องๆแต่ละคน
แต่ว่าจริงๆวันนั้นไม่ใช่รองเท้าคู่นี้จะแบบลำบากกว่านี้อีก
ใ
ใช่
ให้เขาเคยชิน
อืมใช่
สนใจสนใจซ้อมสัก
ไม่ไหวแล้ว
รองเท้าพร้อม
รุ่นนี้เลยอ่าพูดถึงมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ชมกันไปนะคะการถ่ายทำบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างวันนั้น
ก็เออมีตัวนี้ถ่ายกันหนึ่งวันเต็มๆนะคะก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
โอ้โห
ตั้งแต่เช้าจนเช้าอีกวันนึง
เลย
ใช่แล้วก็ตรง part ที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นตอนเต้นนี่แหละเพราะหลักๆก็คือจะเป็นซีนเต้นที่เราเหมือนเป็นนางโชว์กันอยู่ในคาบาเร่นะคะแล้วก็จะมีเหมือนมีผู้ชายมาดูแล้วเขาก็ชอบเพราะเหมือนเอาเงินขึ้นมาละมาล่อ เอาเงินขึ้นมาล่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรียกนะ ไม่รู้จักกัน
เป็นงั้นไปนะคะแล้วคราวนี้เราก็เดินลงไปแต่ว่าแบบบอกเขาเลยว่าฉันไม่สนใจเชิดใส่โปรยเงินทิ้งปุ๊บ mint ตามเก็บอยู่ตาม เอาเงินมาซ่อม
เราต้องสวยไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เชิดใส่
อืมก็เป็นเบื้องหลังของ เอ็ม วี นั่นเอง
ใช่แล้ว
สนุกสนาน
สุดท้ายเราให้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าว่า เอ็ม วี นี้เพลงนี้ยังไงคะ ฝากได้เต็มที่ค่ะ
ค่ะกล้องไหนคะกล้องไหน ไหนดีคะ
ฝากสามกล้องพร้อมกันเลยค่ะ
ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดด้วยนะคะ ของพวกเรา เจ็ด คน g-twenty ค่ะ ชื่อเพลงว่าของฟรีไม่มีในโลกค่ะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ลองเข้าไปดู เอ็ม วี นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monomusic ใช่ไหม mono ขีดกลาง music com ค่ะ แล้วก็หรือว่าจะเข้าไปไปดู เอ็ม วี ใน YouTube ก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่า มิสเตอร์ monomusic ค่ะ เป็น channel ของพวกเราค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากรหัสดาวน์โหลดด้วยนะคะ กดไปที่ดอกจันสามสามหกหกเก้าเก้าห้าแล้วกดโทรออกค่ะ อย่าลืมนะคะ ดอกจันสามสามหกหกเก้าเก้าห้าแล้วกดโทรออกค่ะ
ขอ Facebook อีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนะพลาดไม่ได้ Facebook Fanpage นะคะ slash g twenty club ค่ะ
โอ้จำง่าย
ขอขอท่าเมื่อกี้อีกรอบได้ไหมของฟรีไม่มีในโลก
ไม่มีในโลก
ก็วันนี้เนาะก็ขอขอบคุณ g-twenty ด้วยแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ย g-twenty สาวๆของเราเนี่ยก็จะมาร้องเพลงสดๆให้ฟังในรายการเลย
แต่ว่าถือวิสาสะช่วงนี้เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเราก็จะมอบช่วงทั้งช่วงเนี่ยนะฮะให้กับ g-twenty เลย ให้ได้ร้องได้เต้นให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณ g-twenty แล้วก็ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วย ขอบคุณ g-twenty ครับ ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพอ่อนโยนครับ
ไม่ใช่ อ่อนโยนค่ะทุกคนไม่ใช่อ่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของพวกเราแล้วช่วงหน้าให้ g-twenty เต็มๆนะคะ วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนค่ะ
Let's do it.
ถ้าฉันคือคนในฝัน เธอเอาแต่มองเท่านั้นไม่ยอมลงทุนคงไม่ไปไหน ของดีต้องแพงอยู่แล้ว เอาฟรียังไม่ต้องหวังเพราะฉันก็ไม่ได้ง่ายอย่างเธอคิดหลายคนชอบเพียงแค่ คนจริงไม่เคยมีให้เจอ หรือจริงแค่ไหนเธอช่วยโชว์อยากบอกให้รู้คนอย่างฉันนั้นมันไม่ใช่ของฟรี อยากได้ต้องดี ดีคือไว้เอาใจกับใจมาแลกกัน Say yes say no อยู่ที่เธอจะดีสักแค่ไหน จะคิดจะเอาฉันทั้งใจ ไม่มีฟรี No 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 oh oh yeah ถ้าฉันคือคนที่รัก ทำไมเธอถึงยังใช้หรือฝันว่าฉันจะเข้าไปหา ของดีต้องแพงอยู่แล้ว เอาฟรียังไม่ต้องหวังเพราะฉันก็ไม่ได้ง่ายอย่างเธอคิดหลายคนชอบเพียงแค่มาคนจริงไม่เคยมีให้เจอ หรือจริงแค่ไหนเธอช่วยโชว์อยากบอกให้รู้คนอย่างฉันนั้นมันไม่ใช่ของฟรี อยากได้ต้องดี ดีคือไว้เอาใจกับใจมาแลกกัน Say yes say no อยู่ที่เธอจะดีสักแค่ไหน จะคิดจะเอาฉันทั้งใจ ไม่มีฟรี
Hey, just so you know I'm not easy. I just want little word L O V E. Kiss a bow wow, chicka wow wow. I'ma bring me down, we can be Lamborghini. You and me can't get me naked. You and me can't get me too bad. Give me love, all your love, can you try หากว่าเธอทำไม่ได้ฉันก็ไม่ say yes. Come on.
อยากบอกให้รู้คนอย่างฉันนั้นมันไม่ใช่ของฟรี อยากได้ต้องดี ดีคือไว้เอาใจกับใจมาแลกกัน Say yes say no อยู่ที่เธอจะดีสักแค่ไหน จะคิดจะเอาฉันทั้งใจ ไม่มีฟรี No you just have to treat me right If you want me why don't you try My heart is not free No you just have to treat me right If you want me why don't you try ไม่มีฟรี
Let me in, can you cash if it's your hand? อย่ามายั่วอย่ามามั่วเดี๋ยวเราจะโดน bad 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 bad. You want love because I love you bad. Give me your love, give me your love, give me your love, babe.